Prayut จันทร์อังคารพุธ เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม คศ 1985 เขาเป็นลูกครึ่งชาวแอตแลนติสและพ่อมด ในปี คศ 1997 เขาได้รับจดหมายเชิญให้เข้าไปทำการศึกษาในโรงเรียนพ่อมด แม่มด และเวทมนต์ศาสตร์แอตแลนติส จึงจำเป็นอย่างมากที่ต้องใช้เรือดำน้ำในการโดยสารเพื่อไปเข้าเรียน โดยมีสลับใช้ถึง2ลำ Prayut เป็นคนที่มีนิสัยหัวร้อน เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ คุณมีปัญหาอะไร ทำไม มีอะไร เขามีเพื่อนรัก2คนได้แก่ ปลาหวิด และปลาลีน่า Prayut มีทักษะภาษาอังกฤษที่ยอดเยี่ยม Yes no okay thank you เขาเคยออกซิงเกิล เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน จากนั้นเขาก็ได้แบรนด์เพลงนี้ทิ้งไปแล้วเลิกร้อง ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบ หากพรุ่งนี้ผมไม่ได้ลงคลิปแสดงว่าถูกอุ้มนะครับ
เฮ้ย สวัสดี ซาโยนาระ